ทุกวันพฤหัสศุกร์นะฮะท่านผู้ชมก็จะหยิบยกเรื่องของสุขภาพมาให้ได้ติดตามกันนะฮะวันนี้เป็นโรคยอดฮิตโดยเฉพาะคนที่อายุเยอะหน่อยแต่คนที่น้ำหนักตัวน้อยนะความเสี่ยงหรือว่าการเป็นมันก็จะช้านะแต่ถ้าคนน้ำหนักตัวเยอะโอ้โหแป๊บๆเดี๋ยวห้าหกสิบก็เป็นละใบ้แบบนี้พอเดาออกไหมท่านผู้ชมน้องฟ้าเฉลยหน่อยสิ
ค่ะ ข้อเข่าเสื่อมค่ะ
ข้อเข่าเสื่อมเวลามันเสื่อมแล้วเนี่ยนะท่านผู้ชม
อืม
มันจะไปฟื้นฟูนี่มันยากแสนยากเหลือเกินจะไปบอกให้เดินน้อยๆหน่อยมันก็ยากเนาะบางคนอยากกินอยากเที่ยวอ้ยู่อะนะฮะเอาคุณหมอเขาเตือนยังไงติดตามชมกันเลยครับ
อืมไม่ได ค่ะ
สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์ฐกฤตชมภูแสง แพทย์ศัลยกรรมออร์โธปิดิกนะครับชำนาญการเรื่องข้อเข่าข้อสะโพกประจำโรงพยาบาลราชวิถี กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขครับ ข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเป็นโรคที่พบบ่อยในผู้สูงอายุในปัจจุบันนะครับ ซึ่งเมื่อผู้ป่วยมีภาวะของโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยจะมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุในปัจจุบันที่ค่อนข้างมาก จากการที่ผิวข้อของผู้ป่วยนะครับ โดยเฉพาะตำแหน่งของตัวข้อเข่าเนี่ยมันมีการสึกหรอนะครับทำให้ผิวข้อเนี่ยมันมีการเสียดสีกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่ออาการที่คนไข้เนี่ยจะเกิดอาการปวดนะครับ การเกิดข้อติดขัดนะครับ แล้วก็การเคลื่อนไหวของข้อเนี่ยที่ไม่สะดวกได้นะครับทำให้การเคลื่อนไหวของข้อที่ลดลง จากที่เคยเดินได้ก็อาจจะเดินได้ลดลงนะครับ เคยนั่งยองๆได้นะครับ ลุกนั่งได้แล้วไม่ปวดก็จะมีอาการปวดบวมที่ผิวข้อได้ครับ อาการของผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อมที่พบได้บ่อย ผู้ป่วยก็จะมาด้วยเรื่องของอาการปวดข้อนะครับ โดยเฉพาะเมื่อผู้ป่วยเนี่ยเดินนะครับ มีการลงน้ำหนักที่ข้อเข่า รวมถึงการขึ้นลงบันได การลุกนั่งยองและมีอาการปวดขัดข้อนะครับ บางครั้งก็จะพบว่ามีอาการข้ออักเสบบวมแดงร้อนเกิดขึ้นได้นะครับ ทำให้การเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันของผู้ป่วยเนี่ยลดลงนะครับ เคลื่อนไหวได้ไม่เต็มที่นะครับ และบางและก็อาจจะได้ยินเสียงนะครับ ภายในข้อมีเสียงลักษณะของเสียงกรอบแกรบเกิดขึ้นนะครับ กลุ่มพวกนี้นะครับ เป็นอาการที่เราเจอได้ในผู้ป่วยที่มีภาวะข้อเข่าเสื่อมครับ อาการที่แนะนำให้ผู้ป่วยเนี่ยเข้ามาพบแพทย์ก็คือในกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการปวดข้อเรื้อรังนะครับ อาการปวดเนี่ยมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวัน และไม่สามารถที่จะเดินได้ตามปกตินะครับ มีการเดินได้ที่ลดลง กิจวัตรประจำวันที่เคยทำได้เนี่ยทำได้ลดลงนะครับ กลุ่มพวกนี้ครับแนะนำให้มาพบแพทย์นะครับ เพื่อได้รับการตรวจที่เหมาะสมนะครับ และได้รับการวินิจฉัยการเอ็กซเรย์นะครับ เพื่อหาแนวทางการรักษาที่เหมาะสม คนไข้ที่มีภาวะข้อเข่าเสื่อมระยะรุนแรงหรือระยะท้ายนะครับ การรักษาเนี่ยนะครับ โดยส่วนมากก็จะต้องการรักษาโดยการผ่าตัดนะครับ ซึ่งการผ่าตัดเนี่ยมีอยู่หลายวิธีนะครับ ขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงของโรค แล้วก็ ภาวะของข้อเข่าเสื่อมของผู้ป่วยแต่ละรายนะครับ โดยการรักษาการผ่าตัดเนี่ยในกลุ่มแรกเนี่ยก็คือการผ่าตัดแก้ไขแนวของกระดูกขานะครับ เราพบว่าเราใช้ในกลุ่มคนไข้ที่มีภาวะข้อเข่าเสื่อมนะครับ ที่ได้รับการรักษาโดยการทานยานะครับ รักษาโดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม หรือที่เรียกรวมๆว่าการรักษาโดยการประคับประคองและไม่ดีขึ้นนะครับ กลุ่มพวกนี้นะครับจะต้องได้รับการวินิจฉัยโดยการเอ็กซเรย์ว่ามีภาวะของข้อเข่าเสื่อมเนี่ยอยู่ทางด้านใดด้านหนึ่ง แล้วเราก็จะทำการปรับแนวของข้อเข่านะครับ